สวัสดีครับดรดอยเป็นไทยนะครับ ก็เจอกันวันอังคารที่2กรกฎาคมเนาะก็2567ก็ เดือนที่7แล้วเนาะวันนี้มาชวนคุยนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับว่า ในยังเราอยู่ในเรื่องของว่าด้วยเรื่องความรักนะครับอยู่ในเรื่องนั้นก็คือ หัวข้อวันนี้คือว่าเมื่อความสัมพันธ์นะครับ ทุกๆความสัมพันธ์เนาะอันนี้คือ เกือบทุกก็ได้ <laughs> คือจะให้แบบว่าไม่ต้องแบบรู้สึกว่ามันแบบมั่นใจเกินไปแต่ว่า ที่จะพูดว่าทุกความสัมพันธ์นะครับ ที่เมื่อเริ่มต้นด้วยความรักแล้วครับ ก็จะจบลงด้วยที่ความรักเสมอ เนาะเพราะอะไรถึงคิดแบบนั้นหรือว่าเพราะอะไรถึงอยากจะชวนคุยในเรื่องนี้ เพราะว่าเมื่อทุกความสัมพันธ์เนาะที่คนสองคนนะได้ตัดสินใจหรือว่าคนมากกว่าสองคนก็ได้นะครับได้ตัดสินใจที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกัน จากการที่ได้อยู่เป็นโสดเนี่ยฮะคนเดียวใช่ไหมก็มาใช้ชีวิตอยู่แบบ ร่วมกันในสถานที่ที่หนึ่งอาจจะเป็นบ้านเป็นห้องอะไรเงี้ยหรือว่า เคยอยู่กับครอบครัวใหญ่ครับก็อยู่กับพ่อแม่ครอบครัวใหญ่มาก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันอีก แยกตัวจากแต่ละครอบครัวมาอยู่ด้วยกันสองคน เนี่ยก็เป็นเพราะอะไรก็คืออาจจะมีหลายปัจจัยใช่ไหมครับที่เรา เห็นว่าอ๋อมันเป็นเพราะแบบนี้แหละที่เราได้มาแต่งงานกันหรือว่ามาใช้ชีวิตกันแต่ว่าถ้าเราเหมารวมๆครับว่าจุดที่ทำให้เราตัดสินใจอ่ะที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกับคนคนหนึ่งเนาะหรือว่าแต่งงานหรือว่า อยู่ด้วยกันนะครับ ก็คือ ความรักเนาะเพราะเรารักเขาหรือว่าเพราะเรารักอะไรบางอย่างในตัวเขาหรือว่าเขาแสดงให้เห็นว่าเขาว่ารักเราเขาแบบซึ่งความห่วงใยใช่ไหมความอะไรความพึงพอใจความอะไรอะที่ความชอบอ่ะมันก็จะอยู่ในเฉดของความรักแต่ว่ามันก็จะเข้มไปเรื่อยๆแต่ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มันเป็นคำอ่ะที่ทำให้เราบอกว่าอ๋อเป็นเพราะความรักเป็นเพราะว่ารักเขาเป็นเพราะว่า เราเจอกันแล้วก็ความรักนำมาให้เรามาเจอกันเนี่ยความสัมพันธ์ก็เลยเริ่มต้นขึ้นดังนั้นพอเราเริ่มต้นขึ้นเนาะแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยกันก็เป็นเพราะความรักนี่แหละ มันจะกลายเป็นปัจจัยนะครับเป็นปัจจัยใช่เป็นปัจจัยเป็นตัวที่จะ ช่วยให้ความสัมพันธ์ไปแบบไหนเพราะว่าเมื่อผ่านไปช่วงหนึ่งอ่ะจะเห็นว่าบางคนบอกว่า มันไม่ได้รู้สึกรักเหมือนเดิมแล้วอ่ะเราควรจะไปต่อด้วยกันไหมฮะแล้วก็ หมดรักหรือเปล่าหรือว่าเวลาที่คนมีปัญหา การนอกใจใช่ไหมครับหรือว่าก็บอกว่าหมดรักหรือเปล่าหรือว่าทำไมมีไปรักคนอื่น ไม่ใช่เราเนี่ยครับคำนี้ครับความรักเนี่ยมันก็จะยังอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นถ้าเราบอกว่าเรารักกันและกันนะเพื่อนแล้วก็เริ่มความสัมพันธ์ใช่ ดังนั้นเนี่ยระหว่างทางคำนี้จะเป็นคำที่คอยเหมือนกับเช็คมาตรฐานใช่เช็คมาตรฐานเช็คคุณภาพของความสัมพันธ์ว่า มันไปได้แค่ไหนหรือยังไงแล้วเราจะ อะไรอะ แล้วเราต้องปรับอะไรบ้างเนาะเพราะหลายคนก็บอกว่าเราไม่ได้เข้าใจกันเหมือนเดิมเรายังรักกันอยู่ไหมครับคำว่ารักเนี่ยจะเป็นตัวที่บอกแต่ด้วยความที่ คำว่ารักอะมันเป็นความคิดเห็นส่วนเป็นความรู้สึกส่วนตัวความคิดเห็นส่วนตัวด้วยนะเพราะว่ารักมาจากสมองแล้วก็ค่อยเข้ามาที่ ความรู้สึกใช่ไหมครับก็ต้องใช้ทั้งสองอย่าง ที่บอกว่า เป็นแบบนั้นคือว่าความรักเนี่ยมันเป็น ความคิดความรู้สึกส่วนตัวของแต่ละบุคคล พอตอนที่เราคุยกันว่าเรารักกันเนี่ย ถ้าเราเช็คกันจริงๆครับคือแล้วเราไม่ได้คุยกันหรือว่าใช้เวลาเรียนรู้ในชีวิตที่มัน ด้วยกันจริงๆว่าแล้วก็วางแผนใช่ว่าโอ้ตกลงแบบรักแล้วเนี่ยแต่งงานแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่ารักก็แบบ ไปเลย <laughs> ก็ตกลงกันเลยแบบรวดเร็วนะครับ ไม่ได้หมายความว่าการที่ใครสักคนจะมาเจอกันแบบปุ๊บปั๊บแล้วแต่งงานเลยเป็นเรื่องผิดนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเรามีเวลาใช้เวลาเนี่ย ศึกษากันมากขึ้นนะครับเราจะได้รู้ว่า คำว่ารักเนี่ยที่เขาบอกเราแล้วเราบอกเขาเนี่ยมันตรงกันแค่ไหนมันเป็นยังคือมันมีรายละเอียดเนาะเพราะว่ารักมันก็เป็นคำเหมือนที่บอกครับเป็นความคิดแล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวดังนั้นถ้าได้มาคุยกันก่อนก็จะรู้ว่าอ๋อเพราะเหตุแห่งรักอะ ที่เราได้มาอยู่ด้วยความสัมพันธ์มันเป็นแบบไหนบ้างดีเทลเนาะเนี่ยพอมาอยู่ด้วยกัน ไปสักพักหนึ่งคำว่ารักตัวเนี้ยมันก็จะ มาช่วยปรับช่วยถามช่วยเช็คว่ายังดีอยู่หรือเปล่าใช่ไหม พอตั้งแต่เริ่มต้นนะครับหากว่าเราแค่ยึดว่าคำว่ารักเนี่ย แต่ว่าไม่ได้ดูรายละเอียดครับ พอกลางๆ ความสัมพันธ์มาหรือว่าผ่านไปสัก 2-3 ปีหรือบางคนอาจจะผ่านไป5 ปี10 ปีเนี่ย พอมีปัญหาเข้ามาเนาะหรือว่ามีความปัญหาของความยุ่งยากใจครับ ที่ทำให้สองคนเกิดขึ้นและจะเห็นว่า เรามักจะเริ่มต้นปัญหาเวลาถามว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างคนสองคนคือว่า เราไม่จะบอกว่าเราคุยกันไม่รู้เรื่อง เราไม่ได้เข้ากันได้แล้วหรือว่าเรารู้สึกว่า passion ไม่มีหมด passion หรือว่า passion ของเราต่างกันอะไรเงี้ย ก็คือจะมาในแนวนี้ว่าคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องคือมันกลายเป็นว่ามีปัญหาเรื่องการสื่อสาร แล้วถ้าบอกเอาแล้วเนี่ยรักเนี่ยช่วยได้ไหมเวลาที่สื่อสารเนี่ย อันนี้ก็เราอาจจะบอกได้ว่าตอนที่ผ่านมาสักระยะนึงเนี่ย เริ่มมีปัญหาเริ่มคุยกันไม่รู้เรื่องเหมือนว่าหรือว่ามีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะค่าใช้จ่ายเรื่องเงินเนี่ยครับเรื่องการทำงานหรือว่าปัญหาเรื่องของความ เป็นส่วนตัวหรือแม้แต่ปัญหาเรื่องแบบเซ็กอะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะปัญหาพวกนี้มันจะอยู่ใต้ๆเราก็จะอาจจะไม่ได้เอามาคุยกันแบบ จริงจังอะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วบอกว่าเราคุยกันไม่รู้เรื่อง แล้วถามว่าการคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยมันไปโยงกับความรักได้ยังไง ตั้งแต่เริ่มต้นได้ยังไงใช่ไหมครับก็คือว่าเพราะว่าตอนนั้นน่ะเราบอกว่าเรารักกัน แต่ว่าตอนนี้คนที่รักกันกับคุยกันไม่รู้เรื่องแปลว่าพลังแห่งรักอ่ะ มันหมดฤทธิ์เหรอมันหมดมนต์ขลังหรือไงอ่ะที่จริงก็คือว่า ยังรักอยู่แต่ว่าเหมือน ที่บอกครับว่า รักของเขากับรักของเราไม่เหมือนกัน รักของเขาอาจจะเป็นรักมาอยู่ด้วยกัน อยู่อย่างเงี้ยไปชิวๆไม่ต้องคิดอะไรมากถ้าแบบอยากที่จะ ทำอะไรก็ค่อยมาคิดกันดูเนี่ย ก็คืออยู่แต่ว่ารักของเราคือว่าเราอยากรักแบบมีอนาคตที่ดีเราอยากมีการแบบ มีบ้านมีอะไรเงี้ยที่เป็นของแบบพื้นฐานนะที่เราอยากจะมีที่ดินมีสวน วางแผนการเงินให้ลูกมันเป็นรักแบบ develop อะรักต้องพัฒนาไม่ได้รักแบบชิลไม่ได้รักแบบ slow life เนี่ยฮะ พอเรายึดแต่ละรัก รัก love นะเรายึด ความคิดความรู้สึกเรื่องของความรักอะครับแตกต่างกันแต่ว่ายังไม่บอกคือไม่ได้บอกชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้นพอมาเรื่อยๆปัญหามันก็จะมาเพราะว่าเรามองความรักไม่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นเรื่องของความรักไหมเป็นเรื่องของความรักอยู่แต่ว่าเป็นรักที่มันต่างฝ่ายต่างยึดเอาของตัวเองแล้วมันต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยถึงแม้ว่าตอนแรกๆเนี่ยเราอาจจะไม่ ได้คุยกันเยอะหรือว่าเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ารักไง ในแง่ของเราหลายคนเนี่ย ตอนเริ่มต้นรักเนี่ยของเราคือยอมไปก่อนยอมทนไปก่อนอะไรเงี้ยให้เขารักเราก่อนให้เขา เชื่อใจเราก่อนให้เขาเห็นความดีเราก่อนให้เขาตกลงก่อนเนี่ยรักเขาให้มากๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> รักไม่วางแผน รักก็ไม่วางแผนแต่เป็นเรื่องความรักมันเป็นเรื่องความรักอยู่แม้ว่าความรักมันก็จะสอดแทรกมาเยอะ พอปัญหามันเกิดขึ้นเนาะแล้วก็เราไม่สามารถที่จะคุยกันรู้เรื่องละและหลังจากนั้นก็จะมีปัญหาอื่นที่เราจะเกิดขึ้นมานะเพราะเธอไม่ทำอย่างนั้นเธอไม่ทำอย่างนี้ทำไมเธอไม่ดูแลฉันเหมือนที่เคยบอกทำไมไม่กลับบ้านตรงละมันจะมาเรื่อยๆครับสุดท้ายก็จะวน รักอยู่ไหมเนี่ย ทะเลาะกันบางคนเนี่ยถึงขั้นแบบอาจจะมีการลงมือลงไม้ตบตีอะไรเงี้ยครับทำร้ายกันซึ่งในฐานะแบบนักจิตวิทยาครับก็คือสำหรับไม่ว่าเป็นเพศหญิงผู้ชายก็ตามนะครับถ้าเกิดเขาว่า domestic violence ในภาษาอังกฤษหรือว่าการทำร้ายครับกันในบ้านเนาะ ถ้าสมมติว่าอันนี้เป็นคำแนะนำนะครับถ้าสมมติว่ามันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยขอความช่วยเหลือเลยนะครับหนึ่งครั้งเนี่ยไม่ต้องอยู่ที่นั่นครับ คือการให้อภัยหรือไม่ให้อภัยเนี่ยเป็นอีกเรื่องนึงแต่ความปลอดภัยของชีวิตเราสำคัญกว่าหากว่าใครก็ตามที่ว่ามาทำร้ายเราครับตั้งใจทำร้ายเนี่ยหรือว่าแม้แต่ว่าเขาเมาไม้ก็เขาทำร้ายเรา ต้องขอครับให้ทางบ้านเราหรือว่าหาวิธีไหนก็ตามที่ให้เราปลอดภัยที่สุดเนาะแล้วก็ ออกจากที่นั่นนะครับ เขาจะมาไกล่เกลี่ยที่หลังเนี่ยค่อยว่ากันแต่ต้องไม่อยู่นะครับต้องไม่อยู่ที่นั่นเนาะเพราะว่า อันนี้ก็เราบอกว่าเนี่ย มันไม่ใช่ความรักอันนี้ไม่ใช่การทุบตีกัน ในความสัมพันธ์ไม่ใช่ความรักนะครับอันนี้เป็นอย่างหนึ่งนะที่หมายที่อาจจะเป็นเฉดอะความรักที่มันอาจจะรุนแรงก็แต่ว่าจริงๆแล้วไม่น่าใช่อะเนาะเพราะว่า มันการกระทำมันขัดกับความรักที่เป็นพื้นฐานทั่วไปหรือว่าความรักที่เป็นสากลเนาะถ้าเรารักเนี่ยก็คือการที่จะดูแลซึ่งกันและกันอะไรพวกนี้แต่ว่าถ้าทุบตีเนี่ย ขอร้องนะครับใครก็ตามนะที่โดนนะไม่ว่าเป็นเพศหญิงเพศชายก็ตามนะครับโดนคู่ครองคู่สมรสเราทำร้ายเนี่ย ขอให้ออกจากตรงนั้นมาทันที นะถ้า24ชั่วโมงได้เลยหรือว่าถ้ายังไม่ได้วางแผนไงครับให้ออกมาจากตรงนั้นความปลอดภัยเราสู้สำคัญนะครับไม่ต้องคิดถึงเรื่องความรักละเอาความปลอดภัยของชีวิตก่อนเนาะก็แต่เรื่องทางกฎหมายหรือว่าการจะให้หย่าหรือไม่หย่าไกลเกลี่ยไงก็ว่าทีหลังแต่ว่าเอาตัวเองให้ก่อน ทำไมไปไกลแต่ยังคุยเรื่องความรักอยู่แต่ว่าห่วงจริงๆนะครับอ่ะ กลับมา แล้วพอปัญหามันไม่ได้เนาะแล้วก็เราจะต้องเลิกละ เราเลิกกันก็ อาจจะทะเลาะกันไม่มองหน้ากันเพราะว่าบางคนก็ไม่มีคนใหม่หรือว่าทะเลาะกันแล้วก็ไม่สามารถที่จูนคือมันเมินเฉยชาใส่กันเลยตอนจาก ทำไมถึงยังเรียกว่าตอนนั้นคือรักวะ เพราะบอกว่าเพราะในหัวข้อที่ บอกใช่ไหมว่าเราจะคุยกันว่า ทุกความสัมพันธ์นะครับเมื่อเริ่มต้นที่ความรักก็จะจบด้วยความรักเสมอแต่คนทะเลาะกันคนเขาแบบแยกกันอ่ะมันความรักได้ยังไง ถ้าเรามองความรักเนาะ ความรักก็มีหลายเฉดมีหลายแบบหลายอย่างมาก เป็นไปได้ไหมครับว่าที่จริงแล้วถึงแม้ว่าเราแยกกันอ่ะแต่เรายังรักกันอยู่เพราะว่าการอยู่ด้วยกันอ่ะมันทำร้ายอ่ะจิตใจเรามากกว่า ไม่ได้หมายว่าเราไม่ได้รักกันนะเราแคร์กันแต่เราไม่สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของแต่ละฝ่ายได้เลยเพราะว่า สิ่งที่เราต้องการมันไม่ตรงกันอ่ะ เราอยากแบบ ใช้ความสัมพันธ์ความรักแบบชิลๆแต่คนนึงแบบอยากรักแบบ develop อ่ะมันไปกันไม่ได้พอคุยกันก็ต้องมาทะเลาะกันเราบอกเราไม่อยากทะเลาะ เรา รักกันมากก็เลย แยกกันดีกว่า ก็มีใช่ไหมหรือว่าในแง่หนึ่งคือ ถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นเรื่องของที่ ฝ่ายเดียวครับจะต้องแบบ ทำไล่ตามเขาตลอดอะไรเงี้ยเมื่อเราจบความสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องความรักไหมครับ เป็นเรื่องความรักนะครับรักตัวเองนะ เรารักเวลาของเราเรารักชีวิตของเราเรารัก ความฝันเรารักความหวังของเราครับเราไม่อยากจะเสียเวลากับความสัมพันธ์อะที่มันอาจจะโอเคแต่ว่ามันสร้างความเป็นเราหรือว่าชีวิตเราอะ ที่ตกลงกันไว้ไม่เคยทำมาก็จบแบบด้วยดีหรือไม่ดีก็ได้แต่ว่า เรารักนะครับ ก็คือเรายังรักตัวเองอยู่และบางครั้งเนี่ย เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยมีประสบการณ์นะครับสำหรับผู้ที่มีความรักมาการที่เราเดินจากใครสักคนมาเนาะ ตัดใจเนี่ยแล้วก็แบบ เขาเรียกอะไรตัดใจตัด การติดต่อทุกอย่างเลยไม่ได้หมายความว่าเราไม่รักนะครับ บางครั้งเนี่ยหลายท่านจะรู้เลยว่า รักมาก แต่ทนเห็นเขาทนอยู่อย่างนั้นนะและเห็นเขาเนี่ย ไม่แบบไม่ดูแลตัวเองอะไม่ได้ ถูกไหมครับ ทุกคนที่ทุกท่านหรือว่าหลายท่านที่มีประสบการณ์เห็นว่าพอตอนที่เราอยู่กับใครสักคนน่ะ พออยู่นานไปรู้เหมือนกับว่า ถูกต้องที่หรือว่าเราอาจจะเข้าใจถูกที่เรารู้แต่เราถูกใช้ประโยชน์หรือว่า เราเป็นฝ่ายเดียวที่แบบ ต้องทำทุกอย่างเพื่อเขาเลยแต่พอเรามองชีวิตเขาว่าตอนนั้นเรารักกันเราเห็นเขามีความฝันเรามีแต่พอมันนานไปด้วยความที่เราเองเหมือนใส่ใจเขามากเกินไปอ่ะ เขาเองก็รู้สึกว่าลดการใส่ใจตัวเองลงหลังจากนั้นก็ถดถอยครับไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อตัวเองก็อยู่ไปไม่ได้ไม่แบบเหมือนทิ้งความฝันของเขาเลยอ่ะ ดังนั้นเราเห็นว่า ตอนที่เราคบกันใหม่ๆตอนที่เรายังไม่ได้รู้จักขนาดเนี้ยเขายังมีความฝันอยู่แต่ว่าอยู่กับเราไปนานๆเขากลับทิ้งตัวเองไปเลยเพราะอะไรเนี่ยก็คงมีปัจจัยหลายอย่างแต่ เรารู้ว่าเอ๊ะ ถ้าเราไม่ติดต่อแล้วอะ เราตัดความสัมพันธ์เลยเขาอาจจะพยายามเนาะทำแบบปรับปรุงชีวิตให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ ออกไป อันนี้คือเรื่องความรักนะครับเราอาจจะรู้ว่าอาจจะเป็นรักที่เห็นแก่ตัวหน่อยที่แบบว่าโอเคใส่ใจเขามากแล้วก็ไม่ใส่ตัวเองไม่เห็นความต้องการตัวเองแต่ ผมเชื่อว่าทุกท่านที่มีประสบการณ์จะเห็นว่าการตัดสินใจครั้งนั้นนะของตัวเองอะ ถ้าต้องออกจากชีวิตใครสักคนหนึ่ง เพื่อให้เขามีชีวิตที่ดีกว่า เนาะก็เป็นเรื่องความรัก เรารักเราอาจจะรักเขามากกว่าตัวเราแต่ว่าพอมาระยะหนึ่งเราเห็นว่าการทำแบบนั้นเราก็รักเราด้วยเพราะว่าเราก็คงไม่สามารถที่จะทนเห็นคนที่เรารัก ต้องแบบถดถอยครับหรือว่า ไม่ได้แบบว่าเป็นการหยุดอยู่กับที่เนาะโดยที่เขาไม่ได้แบบ ไม่ได้ทำอะไรให้ตัวเองที่แบบที่ดีขึ้นแล้วครับอันนี้ก็เป็นแบบในแง่หนึ่งเนาะจะเห็นว่า ทุกความสัมพันธ์เนาะไม่ว่ามันจะจบด้วยเรื่องอะไรก็ตามครับส่วนใหญ่แล้วจะมีคำว่ารักอยู่ตรงนั้นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราเริ่มที่ความรักคือถึงแม้ว่ารักนั้นมันจะเป็นแค่ฝ่ายเดียวตอนจบหรือว่ามันเป็นสองฝ่ายแยกกันแต่ว่าเรารักนะครับบางทีรักอนาคตของเราครับก็เป็นเรื่องความรัก เรารักครอบครัวหรือว่าลูกของเราเนี่ยเราต้องจากเขามาเพราะว่า เขา ไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ คู่ครองเราได้แล้วเนี่ย ดังนั้นจะเห็นว่าสิ่งที่อยาก จะให้แบบว่าแบบเราได้ทบทวนเรื่องกันนะคือว่า บทเรียนที่เราได้ครับในแต่ละความสัมพันธ์ที่มันเริ่มต้นด้วยความรักและพอมันมาจบด้วยความรักเนี่ย ไม่ว่ามันจะเป็นแบบ สถานการณ์ภายนอกจะเป็นยังไงก็ตามทะเลาะตบตีแล้วต้องจากมา อะไรอะ คนเขาไปมีคนใหม่หรือว่า เราเห็นว่าเปิดทางให้เขาไปมีชีวิตที่ดีกว่าเนี่ย ไม่ว่าเป็นสถานการณ์แต่ละอย่างที่ทำให้จบมันเป็นยังไงก็ตามแต่ถ้าเราได้สังเกตดีๆครับมันจะมีความรักอยู่ในนั้นแล้วถ้าสังเกตดีลึกไปอีกนิดนะครับมันจะมีคำว่าแบบ เรารักตัวเราเองครับคือหรือว่าบางครั้งเป็นตัวเราเองนะครับที่เรียกร้องให้เราจบความสัมพันธ์นั้น เพื่อที่เราจะได้มาดูแลหรือว่าเพื่อเราจะได้ชีวิตกลับคืนมา ดังนั้นก็แบบไม่อาจจะเป็นเรื่องที่แบบผิดหวังเนาะแล้วก็ทำให้เราหลายคนก็เสียใจที่ ที่ความรักที่เริ่มต้นนะครับ มันไม่ได้ให้ความสัมพันธ์นั้นไปอย่างยั่งยืน ก็ทำให้เราแบบต้องแบบ แยกจากคนที่เรา เคยรักมาก่อนใช่ไหม แต่ว่าสิ่งที่เราเองก็ได้เรียนรู้ใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแบบแยกหรือการอยู่ด้วยกันเนาะก็ไม่ได้หมายความว่าความรัก ของเราที่มีให้กับเขาเนี่ยมันไม่ดีหรือว่าแต่เพียงบางทีก็มันอาจจะไม่ได้เข้ากันคือมันบางทีเป็นคนเราไม่ได้รู้รายละเอียดของกันและกันนะ ก็แบบทำให้แบบเราไม่สามารถที่จะไปแบบจูนได้ดีๆอย่างเงี้ยหรือว่าบางครั้งความรักที่ มีให้อ่ะมันเป็นความรักเหมือนไป สปอยเอาใจมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ก็แบบ อยู่ข้างเดียวหรือเรื่องอะไรก็ตามอะครับที่มันจะทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ดูไม่ค่อยราบรื่นเนาะ ก็จะเห็นว่าแบบมันมีเรื่องรักนี่แหละเป็นเพราะอะไรอะไรเงี้ยครับเป็นรักแบบไหน ดังนั้นพอเราจบความสัมพันธ์นะครับสิ่งที่เราแค่อยากจะมา กลับมาทบทวนว่าจริงๆแล้วชีวิตเรานี่แหละเรียกร้องให้เรารักตัวเองมากขึ้นแล้วเราก็เลยขอหยุดยุติตรงนั้นแล้วพอเราจะไปครั้งใหม่อะครับ สำหรับหลายคนที่แบบพร้อมนะ สิ่งที่อยากจะฝากไว้ว่า นอกจากความรักอะครับนอกจากความรักครั้งแรกสมมติว่าเรามีประสบการณ์ครั้งก่อนนะครับนอกจากรักอะ ที่มีให้กันเนี่ยอะไรบ้างที่ทำให้เราอะ ไปอยู่จุดนั้นนะครับคืออะไรมีอะไรบ้างยังมีความรู้สึกยังมีความคิดอะไรบ้างที่พาเราไปอยู่จุดนั้นไปพาเราไปอยู่จุดที่เราตกลงแต่งงานหรือว่าอยู่กับตกลงที่จะ อะไรนะสร้างความสัมพันธ์คนนั้นมีอะไรบ้าง แล้วเราบางทีนะบางทีเราก็ต้องจดเอาไว้เนาะแล้วก็มาพูดคุยกับตัวเองเตือนตัวเองครับแต่ว่า หาเพื่อนคนสนิทนะครับที่จะได้มาเหมือนกับเขาเรียกว่าทบทวนเนาะ ถึงปัจจัยต่างๆที่ทำให้เราเดินเข้าไปจุดนั้นได้จุดที่จะอยู่กับใครสักคนหนึ่งเพื่ออะไรเพื่อเมื่อเราเดินไปอีกจุดหนึ่งแล้วจะเจอใครสักคนเนี่ยหวังว่าเราจะไม่ใช้ปัจจัยนั้นนะหรือว่าเราอาจจะ ใช้ปัจจัยอื่นหรือว่าปัจจัยนั้นจะได้แบบอัปเดตเปลี่ยนแปลงใหม่แล้วเนาะสั้นๆเดี๋ยวตัวนี้หมายถึงว่าถ้าเราเข้าไปอยู่จนจุดเดิมจุดเริ่มต้นของความรักครั้งแรกหรือครั้งที่หนึ่งอะ นอกจากความรักเป็นเรื่องของแบบว่าเราต้องการคลายเหงา แปลว่าความคลายเหงาเนี่ย และอยากจะหาใครสักคนอยู่ด้วยเนี่ย ไม่น่าจะช่วยคือหรือว่า ไม่ช่วยอ่ะให้ความรักอ่ะหรือความสัมพันธ์มันราบรื่นได้ดังนั้นเมื่อเราเรียนรู้แล้วว่าอ๋อบางทีเราก็รู้สึกว่าเราอยากได้ใครสักคนน่ะมาอยู่ใกล้ๆ แต่ในความสัมพันธ์อ่ะ ใครสักคนเนี่ยเป็นมนุษย์เนาะที่ บางครั้งก็หงุดหงิดบางครั้งก็ทำความถูกใจบ้างถูกใจบ้างมันก็สร้างปัญหาดังนั้นโอ้โห การหาใครสักคนมาคลายเหงาเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงสูง <laughs> เป็นความเสี่ยงสูงนะเราไม่เลยดังนั้นเนี่ยพอไปรักครั้งใหม่เนี่ย ไม่ต้องเอาความเหงาไปค่ะห้ามเขาไม่ใช่จะว่าห้ามก็ไม่ได้แต่ว่า คิดว่าเราไม่ควรละกัน เราไม่ควรจะเอาความเหงานะมาเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะสร้างความสัมพันธ์ครั้งที่สองอันนี้คืออย่างนี้ครับคือว่า สรุปคือว่า นอกจากความรักเนาะเพราะว่ารักมันจะแทรกอยู่ในทุกความสัมพันธ์เหมือนที่แบบได้คุยไปแล้ว นอกจากความรักแล้ว ทุกๆความสัมพันธ์ที่มันจบลงอะครับ ลองกลับไปทบทวนหน่อยว่า นอกจากความรักแล้ว <laughs> มีปัจจัยอะไรอื่นที่พาเราไปอยู่ณจุดนั้นที่จะสร้างความรักกับคนคนนั้นน่ะ เนาะเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าครั้งหน้าอย่าเอามันไปอีกเลย หาปัจจัยใหม่ๆหาปัจจัยหรือว่าลองหาปัจจัยในใจจริงๆว่าเราอยู่กับเขาเพราะอะไรเราอยากอยู่คนนี้เพราะอะไร เพราะเราอยากจะได้บางอย่างหรือเปล่าความคาดหวังหรือเพราะอะไรจริงๆครับ ก็จะช่วยให้รักครั้งใหม่เนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบสดใสอะมามุมมองใหม่ๆเนาะ เผื่อว่าบางทีมันก็จะราบรื่นหรือว่าเผื่อว่าเราทั้งสองคนในความรักใหม่สามารถที่จะช่วยดูแลกันและกันได้นะก็ฝากไว้อย่างนี้นะครับก็ ผมก็ยังยืนยันนะว่าในทุกความสัมพันธ์นะครับ เมื่อเริ่มต้นที่ความรักก็จะจบด้วยความที่ความด้วยจะจบ ก็จะจบลงความรักเสมอโอเคนะครับก็ขอให้ รักตัวเองมากๆนะครับไม่ว่าเราจะเป็นคนโสดหรือว่าอยู่ในคู่ มีความสัมพันธ์เนาะเพราะว่าการรักตัวเองจะช่วยให้เราสามารถที่จะ อะไร ดูแลความรักกับคนอื่นได้ดีขึ้นโอเคนะครับสวัสดีครับ